I flush my drinks down in the club. I always keep that shit on top. My piece flash like a disco ball. I dance like I don't give a fuck.
เช้านี้อากาศดีเหมาะกับการไปเที่ยว แล้วก็เหมาะกับการไปกินยำ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ไปคนเดียวเหมือนเดิมก็คือมีเพื่อนไปด้วยก็คือฟ้านะครับตอนนี้ก็จะไปรับฟ้าก่อน วันนี้มีแค่สามคนนะที่ไปกัน แต่การกินยำของเราย่อมไม่ธรรมดา เพราะเราจะไปกินยำที่จันทบุรี <laughs> เป็นร้านประจำของเราที่เราชอบมากๆมากๆนั่นคือนัตโตะยำปากบานเฮ้ยแล้วก็ไลน์ไปชวนฟ้ามาว่าฟ้าไปไหมฟ้าบอกอุ้ยอยากไปอยากไปนานแล้วร้านนัตโตะวันนี้เรารับฟ้ามาแล้ว ในวันนี้ก็คือที่บอกว่าอย่างแรกคือชวนฟ้าไปกินยำนัตโตะใช่ไหมเป็นไงอยากไปไหม
อยากไปมากแบบอยากกินมากเลยเพราะว่าแบบ
เออ
มันต้องอร่อยแน่นอนแซ่บ
ใช่ ถ้าเกิดอยู่ใกล้เนี่ยจะไปกินกันทุกวัน แต่วันนี้มันอยู่ไกลเราก็ต้องไป
เพราะว่าวัตถุดิบอะไรต่างๆแบบใน
ใช่ใช่ ฉะนั้นไปที่นัตโตะยำปากบานนะ ห้านาทีกับการดูถุงละหน้ารถ เราต้องดูอะไรกันอย่างนี้เหรอ ปึ๊บ อ่าโอเคขึ้นถนนใหม่ไปเลยปึ๊บ นี่จอดนี่จอดนี่ซ้ายซ้ายซ้าย ไม่ อยากรู้อยากรู้ทุกคนอยากรู้อยากเห็นโอเคครับ ไปดูใกล้ๆ <laughs> ก็เกรงใจ ขอบคุณครับ ทีนี้ก็เต้นแล้ว โทษโทษ โอ้นี่เมนูน่ากินมากโคตร เมนูอันนี้ที่เลือกกิน เมื่อกี้คือเลือกไปก็คือ กุ้งสะดุ้งน้ำปลา เหลาจัดหนักมีนะแล้วก็มีเมนูของเอ่อยำ น่าจะยำตรงที่ได้เป็นยำสามไข่แต่ไม่รู้เมนูตรงไหนการภายในร้าน ร้าน ของนตกไม่ถึงหนึ่งนาทีเหมือนแบบเตรียมไว้แล้ว นี่คือยำสามไข่แล้วก็นี่คือกุ้งสะดุ้งน้ำปลาและนี่ก็คือหลากหลายจัดหนักของเราและที่สำคัญที่อร่อยมากนั่นคือไก่ทอดและข้าวเหนียวนี่โคตรดี มาจันทบุรีเพื่อสิ่งนี้ วันเดย์ทริป นี่ผู้ร่วมทริปที่เรา
เด็กดิ้งค่ะ
<laughs> เด็กดิ้ง
รับอะไรดีคะ
กลับไปดิ้งน้ำเปล่านะ
อันนี้เทน้ำนะคะไม่ใช่ขวดน้ำ
เราขาว
เนาะ แต่ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรถูก เออใช่
เป็นไงบ้าง คุ้มค่าไหม
อร่อย
เนาะอร่อยเนาะ
ดีมานะคะต้องมานะคะมาโดนค่ะ
ใช่ ใช่ เว้ย <laughs> ดุกดิกมาก
อุ้ยเล่นกล้องด้วย เฮ้ย
ต้องกลับบ้านแล้วไง <laughs> หลายตัวด้วย
โทษนะถ้ามีถ้ามีสามตัวเนี่ย ไม่ได้แล้วนะ
กินยำเสร็จแล้ว มันเลิศเนาะ
เลิศ
เลิศโคตร
ต้องมาค่ะ
จริง
จริง
โคตรดีแล้วก็ ทุกอย่างลงตัว
วัตถุดิบดีมาก
แล้วก็แม่ค้าน่ารัก <laughs> เออแม่ค้าน่ารัก
แม่ค้าน่ารัก เพลงในร้านนึกว่าจะลุกขึ้นมา
ถ้าไม่หยุดจะลุกขึ้นเต้นแล้วนะ
อืม
<laughs> เพลงมันมากเหมือนกินแบบเหมือนกินยำอยู่หน้าผับอ่ะ
เออ
เออฉันมากันได้เลย สวยจัง หอมดินกินกันแล้ว นี่ชมธรรมชาติไป อู้ จุดถ่ายรูปฟ้าเนี่ยถ่ายรูปนี้ได้ เนี่ยคือไม่ใช่แค่เอาแบบแม่งอู้แล้วมันก็ลงไปถ่ายได้หรอจริงจังเลยอ่ะ เฮ้ยสวยสวยดีเลยอ่ะ อืมทุกคนดูนะ โคตร น่าจัง
ถ้าเป็นมัทฉะมะพร้าว มะพร้าวหมด อ่ะ
อะไรนะมาหมดหรอ
มะพร้าวหมด
ลมแรงมาก อากาศดีโคตร ชิมสิอุ้ยมะพร้าวปิ้น แล้วคือตักไปติดเลยพอมะพร้าวมีแต่มะพร้าวล้วน ดูดิมีแต่มะพร้าว ไม่มีแป้งติดเลยอะ
อันเนี้ยคือมะพร้าวหมดเลย
นี่ดูมะพร้าวเธอ
ที่เป็นชั้น
เหมือนกินมะพร้าว
อร่อยปะ
เหมือนกินมะพร้าวไม่แป้งอะเหมือนกินมะพร้าวสดอะ จริง
จริง
ไม่ไม่มีแป้งเลย มะพร้าวล้วน
จริง
เหมือนกินมะพร้าวจริงโคตรดีนี่ ดีมาก
ดีมาก
เนาะอุ้ยมุมนี้ถ่ายมุมนี้ถ่ายรูปสวยอะ
ใช่
แต่ถ่ายรูปนี้ได้ปะวะขอขอตั้งตั้งก่อนนะ ยังตก ด้วย คือแบบพื้นที่เยอะ เฟ หอมดินกลิ่นจันทร์เป็นอะไรที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเพราะว่าเอาจริงๆทุกมุมคือแบบถ่ายรูปได้หมดเลยถ่ายรูปได้ทุกทุกมุมของของคาของคาเฟ่ของแบบร้านเลย
เพราะว่าเหมือนเขาทำมาเพื่อแบบให้คนมานั่งแบบ
ใช่
ใช้ทุกมุมได้เลยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ เนาะ
แล้วบรรยากาศก็ดีลมเย็น ริมแม่น้ำเออ
ใช่เพราะเอิญวันวันนี้เป็นวันที่อากาศดีด้วยก็เลยแบบรู้สึกเย็นแล้วก็ลมดีแล้วที่สำคัญคือคือ
ใช่
คาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่แต่คนมาแบบไม่ไม่หยุดเลยคือแบบ
คนเยอะมาก ใช่
ทุกไม่จะไม่จะบอกทุกนาทีไม่ทุกวินาทีคือคนเดินผ่านเข้ามาเข้ามาตลอดตลอดตลอดทุกคนถ้าเกิดจะมากันอะมาไวๆเพราะว่าช่วงสายๆคือคนค่อนข้างเยอะเยอะนะ
ใช่ อืม
แต่จากคาเฟ่แล้วหอมดินกลิ่นจันทร์ต่อไปเราจะไปเสริมสิริมงคลกัน สำหรับ การเริ่มต้นดีๆในปีหน้านะวันนี้ก็จะไปที่ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนี่ตอนนี้เข้ามาจอดรถในค่ายตากสินนะนี่ เราบุกเข้ามาในค่ายทหาร เพื่อจะไปไหว้ศาลกัน
ค่ายตากสินค่ะ
ใช่มาอยู่ในค่ายแล้ว
ค่ายตากสิน
อยากอยู่ที่ยาวไหม
ก็ดีนะ หนุ่มทั้งนั้นเลย
เออจริง ไหมอยากอยู่โคราช อยากอยู่โคราชแล้วล่ะย้ายเมืองเหรอ
โคราชดูแข็งแรงดี
จริง เราเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเหรอ
โคราชดูแข็งแรงดี
ไป
ชัยภูมิมั่นคงดี
ไปที่ดาบแล้วก็กล่าว
ขอพร
หนึ่งครั้ง แล้วก็ โดยไม่ต้องแบมือ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ยกขึ้นมาแล้วกล่าวว่าสัพพศัตรูวินาศสันติ
คำนี้ใช่
อ๋อ
แค่นั้นแล้วก็ยกขึ้นมา
ไหมครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ได้
แล้วหันหลังกลับมาถ่ายรูป
เรา
อ๋อ
ไหว้หนึ่งครั้งไม่ต้องแบมือไม่ต้อง
ไม่ต้องแบมือ
ครับกลับที่ดาบ
แบมือ
ยกแล้วก็พูดอันนั้น
ใช่ไหมครับที่ดาบครับ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องแบมือครับอืม แล้วเอามือช้อนดาบ ยกขึ้นมาแล้วกล่าวคำว่าสัพพศัตรู
สัพพศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
อ่ะหันหลังกลับไปให้เพื่อนถ่ายรูป ครับมีกล้องอ่าถ่าย อ่ามันมีสองภาพนะภาพแรกแบบนี้
ครับผม
ภาพที่สองอยู่ตรงไหนที่สองเดี๋ยวเอาเอาเอาภาพแรก
เอาเลย
อ่า โอเค
อ่ะ
อ๋อเป็นวิดีโอไหม
ใช่ครับวิดีโอครับ
เออเดี๋ยวที่ทันสมัย
<laughs> ขอบคุณครับแล้วก็วางธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
เออเอาคนต่อไป
ได้ครับ สวัสดีที่แบบเข้าไปถามแล้วก็เลยแบบเออ
ถูกแล้วคุณลุงเขาก็แนะนำดีด้วย
เออใช่ต่อไปข้ามไปที่ศาลหลักเมืองกัน ไป
ได้จบปริญญาแสงสว่างปัญญาทำอะไรสำเร็จตลอดปีสองห้าหกแปดเอาน้ำมันเติมก่อน
เนี่ยตึกอะ น้ำมันเติม
เก็บแต่หวยหลับรวยเงินทอง
คนละเรื่องเลยเนาะตรงนี้ไม่มี
อืม
เนี่ยเอา
ตรงนั้นลมแรงมาก
ลมเลยอะ ลมแรงมาก
ความจะถึงก็มาจำที่หนึ่งเติมน้ำมันตะเกียงแสงสว่างชีวิตประกอบธุรกิจอะไรการงานหน้าที่จะได้สำเร็จลำดับที่สอง นี่แหละถวายเป็นพระราชกุศลแจกชีวิตก่อน พอเติมน้ำมันเสร็จจุดธูปเทียนลำดับที่สอง เอาเทียนปักเชิงเทียนลำดับที่สาม เอาธูปที่จุดก็ทองพวงมาลัยขึ้นไปบนศาลหลักเมืองลำดับที่สี่
เออ
ไปนั่งไกลๆตรงที่ประทับขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จเจอพระสุไหลมาสี่สิบปีที่เราเห็นในพระบรมฉายาลักษณ์เดี๋ยวหนูขึ้นไปจะเห็นเลยเนี่ยแม่ด้วย
โอ้ อ๋อโอ้ศาลหลักเมืองนี่เหรอ โอ
อ่าแม่เห็นในหลวงเลยใช่ไหมนั่นแหละเจอพระสุไหลรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบเสด็จปีเดียว
้
พอหนูเรียนจบปริญญา
อ๋อสองแปด ไม่จับให้ได้สองหกเดือนนี้นะฉันซื้อหวยสองหก ไม่ป่วยร่ำรวยเงินทอง
สถานข้าราชการของเรากรมกองประสบนิกรของพวกเรา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เนี่ยชุดของ
เจ้าแม่กวนอิม โอ้ เสร็จภารกิจที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็คือซื้อของฝากกลับบ้านกันที่ตลาดผลไม้เนินสูง ช่วยเลือกผลไม้ เป็นช่วงซื้อนะฮะ เลือกซื้อผลไม้กันนะครับ
พี่เอาไปทำอะไรไปขายเหรอ
อ่าเลือกซื้อผลไม้กันใหญ่ ไอ้มีหมูล้วนไหมครับ
แล้วกิโลดิ
เอาหมูล้วน
นี่โลละร้อยยี่สิบสองโลสองร้อย
เอาปะ เอาโลนึงปะให้แม่ปะเอาโลนึงจ้ะ
เลือก
หมูเอาเลือกหมูให้หน่อยนะเลือกได้เป็นไหมเลือกได้
ดูยังไง
นี่ค่ะ
มันดูยังไงอ่ะ
มันออกเขียวๆอ่ะ
อ๋อโอเค
ลองแกะดูอันหนึ่งดิ
นี่ไงเขาแกะไว้แล้วนี่ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่สุดท้ายเขียวๆจะได้ช่วยกันเลือกไง
กินได้กินได้ นี่ไงหมูเลย
เนี่ยเอออย่างนั้นแหละ มันต้องมันต้องรูด
อ๋อ
บางทีเขาแกะ
เสร็จจากการซื้อผลไม้ที่ตลาด เนินสูงแล้วก็มีช่วงนี้ผลไม้น้อยอ่ะมันไม่ใช่หน้ามันนะเนอะ
อืม
ก็เลยแบบค่อนข้างน้อยนิดนึงแล้วก็
ใช่มีแต่แค่สลัด
ใช่มีสลัดอย่างเดียวแต่ก็คือได้ผลไม้อื่นมาเช่นมะขามได้ส้มมาซึ่งไม่ค่อยอยู่ที่จันทบุรีนะแต่ก็คือได้ติดกลับมาด้วยเพราะว่ามะขามเขาโค่นต้นก็เลยมีมะขามติดมาด้วยตอนนี้ก็เสร็จภารกิจที่จันทบุรี
ใช่
one day trip นะแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เนาะได้อะไรหลายๆอย่างเลยได้ทำบุญได้กินแล้วก็ได้ถ่ายรูปครบทุกอย่างเลยโอเคเดี๋ยวกลับกรุงเทพกันไป
ใช่ ใช่
เจอกันใหม่ทริปหน้า